หวัดดีครับเพื่อนๆวันนี้วันหยุดสุดสบายผมมาอีกแล้ว วันนี้นะครับมีหนึ่งเรื่องมาพูดคุยให้ฟังอีกแล้วนะครับ นี่เจ้าตัวนี้นะครับตรงหน้าเพื่อนนะครับก็คือ GHK Glock17 Gen 5 MOS นั่นเองนะครับ ตัวนี้ของแต่งก็ยังแทบไม่ค่อยมีเลยเนาะยังไม่เข้ามาในไทยด้วยนะครับ แล้วก็ต่างประเทศก็ไม่เห็นเท่าไหร่นะครับ มีก็คือไกแต่งนะครับ แต่ไกแต่งผมสั่งไปแล้วนะ เดี๋ยวรอมาก่อนแล้วเดี๋ยวจะมาทำให้ดูนะครับ แต่มันจะมีพวก accessory อย่างอื่นก็ยังหาไม่เจอนะครับ มันมีบางจุดเห็นเขาว่ามันสเปคเข้ากับอาวุธปืนนะมาใส่ได้อะไรอย่างเงี้ย ผมก็เลย <laughs> กระเคียนกระหือรือนะครับ ขั้นเนื้อขั้นตัวนะครับ ก็เลยอยากจะหามาเปลี่ยนมาใส่หน่อยนะครับ อย่างแรกที่อยากจะเปลี่ยนมากเลยนะก็คือไอ้ศูนย์มันเนี่ยครับศูนย์เล็งเนี่ยครับเนี่ยศูนย์เดิมจะเป็นศูนย์ U ขาวอย่างนี้นะครับ เป็นพลาสติกเนาะนี่แบบนี้นะครับ แบบติดปืนธรรมดาเนาะผมก็อยากได้ที่เป็นแบบ fiber optic เป็นเรืองแสงอะไรอย่างเงี้ยทีนี้ไปหาละของ bbgun ยังไม่เห็นเลยนะครับ แต่ของอาวุธปืนแพงมากเลยนะครับพวกทูโก้ทิจิคอนอะไรอย่างเงี้ยไม่ไหวนะ ก็เลยชะลอไว้ก่อนจนผมไปเจอไอ้เจ้าตัวนี้นี่ <laughs> ใน Lazada นั่นเองนะครับ ตัวนี้ก็เป็นของอาวุธปืนเช่นเดียวกันนะที่เขาบอกนะครับ นี่จะมาเป็นแบบนี้นะครับ มันจะเป็นศูนย์เรืองแสงแบบพรายน้ำนะครับ นี่จุดเล็งสีเขียวนะสวยๆเลยนี่ แล้ววัสดุเป็นโลหะนะครับ เป็นโลหะอลูมิเนียม มีเลเซอร์กล็อกที่ศูนย์หลังเลยนะครับ นี่สวยไหม ศูนย์หน้าก็เป็นแบบนี้มันเป็นของอาวุธปืนนะครับ แต่ของตัว GSK ตัวนี้มันก็เป็นสเปคแบบอาวุธปืนนะที่เขาบอกนะครับ ผมก็เลยลองเสี่ยงสั่งมานะครับ หลักร้อยนะครับ ซื้อสบายกระเป๋าเลย แล้วก็มีอีกจุดหนึ่งนะครับ ที่ผมอยากจะหามาติดก็คือตัวนี้นี่อุดส้นนั่นเองนะครับผมลองเอาอุดส้นของอาวุธปืนมาลองแล้วนะครับ ที่เป็นพลาสติกอ่ะเป็นพลาสติกของ Gen 4 ขึ้นไป Gen 5 มันจะเป็นลักษณะแบบนี้นะใส่ Gen 3 ลงไปไม่ได้นะครับ ต้องใส่แบบ Gen 4 นะ เพราะมันจะต้องมีร่องสำหรับใส่ backstrap นี่นะครับของอาวุธปืนเนาะพอมาใส่แล้วมันหลวมครับก็แก๊กก็แก๊กนะครับ ก็เลยถอดออกไม่ใส่นะครับ แล้วทีนี้เนี่ยพอดีไปเห็นใน Lazada เช่นเดียวกันเป็นตัวนี้นะครับ เป็นอุดซ่อนเช่นเดียวกันเป็นของอาวุธปืนนะครับ แต่ตัวนี้มันเป็นโลหะนะครับ ผมดูในรีวิวในอะไรเงี้ยคอมเมนต์นะครับ มันเหมือนจะหนากว่าหรืออะไรสักอย่างเนี่ยแหละแต่ใส่ของอาวุธปืนน่าจะพอดีนะ แต่ของ bbgun เนี่ยเดาว่าน่าจะหนากว่านะครับ ผมก็เลยลองสั่งมาอันนี้ก็หลักร้อยนะครับ พอเอามานะครับมันใส่แล้วมันหนากว่าจริงด้วยเห็นไหมผมต้องมาตะไบออกนะครับ พอตะไบออกก็สามารถใส่ได้เลยนะครับ วันนี้ก็เลยมาเล่าให้เพื่อนฟังนะครับ จะมาใส่ให้เพื่อนดูนะว่าใส่แล้วมันจะใส่ได้ไหมใส่แล้วต้องทำอะไรไหมหรือว่าใส่แล้วจะสวยไหมนะครับ มาเริ่มกันเลยนะครับ เดี๋ยวเราแยกก่อนนะครับ อุดส้นผมลองไปแล้วแหละ เพราะว่ามีการแต่งไปแล้วนะครับ ที่เพื่อนเห็นเนี่ยแหละเนี่ยผมแต่งไปแล้วนะ เห็นไหม เพราะผมลองใส่ไปแล้วก็ง่ายๆครับเพราะของ bbgun มันไม่มีขายนะครับ ตัวนี้ก็ต้องของอาวุธปืนมันนะ ก็อย่างนี้นะครับนี่หงายนะ แล้วก็เนี่ยอันนี้มันจะเป็นเด้งๆดึงๆกดอย่างเงี้ยครับนี่เห็นไหม แล้วก็อุดลงไปเลย แล้วก็กดอันนี้หน่อย แค่นี้เอง อุดส้นเรียบร้อยแล้ว สวยเลยไหมครับนี่ เสียดายไม่มีลายนะฮะตัวมีลายไม่มีนะครับสำหรับ Gen 4 Gen 5 เนาะก็เป็นแบบนี้สวยๆงามๆปิดกันฝุ่นแค่นั้นเอง ให้ดูมันมีอะไรนะครับ ก็ไม่มีอะไรแน่นหนาปกตินะครับ อันนี้เรียบร้อยเนาะต่อไปก็มาศูนย์นะครับศูนย์หน้าศูนย์หลังนะครับถอดมาก่อนนะครับ ก็ออกมาก่อนนะครับ แล้วก็ถอดศูนย์หน้าก่อนนะครับ ศูนย์หน้าใช้เครื่องมือแบบนี้นะครับ นี่ มันจะพอดีเลย แล้วก็ไขออก ง่ายๆเลย จะได้เป็นแบบนี้นะครับ นี่ของเดิมมาเป็นพลาสติกนะครับ แล้วก็น็อตหกเหลี่ยมเป็นอย่างนี้นะครับ นี่หัวหกเหลี่ยมนะ ออกมามันจะเป็นอย่างนี้นะครับ เราก็ถอดข้างหลังก่อน แล้วเดี๋ยวเราค่อยใส่อันนี้ ศูนย์หลังเราจะต้องทำการตอกออกนะครับ เราดูตอกออกด้านนี้นะครับ นี่ใช้ตัวตอกแบบนี้นะครับ เครื่องมือตอกศูนย์นะ มันจะทำให้ศูนย์ไม่เสียนะครับ นี่ครับ เรียบร้อยแล้วออกมาแล้ว เป็นพลาสติกแค่นี้เอง นี่มันเป็นอย่างนี้นะครับ นี่ไม่เหมือนพวกมารุอินะครับโอเคแล้วเราก็เอาตัวนี้ใส่ไปนะครับ มันจะมีหกเหลี่ยมให้มาด้วยนะครับ นี่ คลายหกเหลี่ยมก่อนนะ แล้วเดี๋ยวเราขันหกเหลี่ยมล็อกให้มันแน่นนะครับออกมาก่อนก็ได้โอเค แล้วก็ใส่ไปนะครับ เพราะตัวนี้ไอ้ศูนย์หลังมันจะเป็นแบบติดท้ายเลยอ่ะ มันจะเหลือน้อย แล้วจะใส่ศูนย์ของไอ้เจนอื่นไม่ได้ต้องใส่ของเจนมันนะครับ โอ้พอดีเลยครับนี่ พอดีเลยอ่ะโอ้โหสวยเลยเว้ยเฮ้ยใช้ได้เลยครับ เจ๋งเจ๋งเราก็เอานี้ขันให้แน่นนะครับ เรียบร้อยนะครับ ใส่เรียบร้อยแล้ว ต้องมีเสริมด้านนี้นิดนึงนะ เหมือนมันไม่ balance ไม่เท่าไหร่รู้แต่ก็ได้ละเรียบร้อยนะครับ ล็อกแน่นหนาดีนะครับ แน่นเลยนะครับ นี่เป็นจุดสีเขียวนะครับ แล้วมันเรืองแสงในที่มืดนะครับ ถ้าเกิดเราปิดไฟมันจะเรืองแสงนะครับ เดี๋ยวพอไปเดี๋ยวดูมืดๆกันนะครับ อันนี้ข้างหน้าทำข้างหน้าก่อนเนาะ ข้างหน้าเราก็ใส่ลงไปได้เลยนะครับ นี่ แบบนี้นะครับ แล้วเราก็เอาน็อตของมันใส่นะครับ เพราะว่าจะพอดีเนาะ แต่ก่อนใส่นะครับ หยอดน้ำยากันคายนิดนึงนะครับ เพราะว่ามันมีการสั่นสะเทือนนะ จะได้ไม่หลุดนะครับ นี่เป็นแบบแข็งปกตินะครับ ไม่แข็งมากนะครับ แล้วก็ใส่ไปเลยนะครับ ใช้เครื่องมือตัวนี้นะครับ ขันเข้าไปเลยง่าย ๆนะครับ ติดตั้งเรียบร้อยนะครับเพื่อนๆ นี่มันจะเรืองแสงงี้นะ เห็นไหม แล้วพอตอนแสงมีกลางวันน่ะ มันก็จะเป็นสีเขียวนะครับ นี่แจ๋วเลยนะ โอเค เป็นที่เรียบร้อยนะครับ ก็การแต่งง่ายๆนะครับ เปลี่ยนศูนย์นะครับ เป็นศูนย์เรืองแสงเนาะ <laughs> เจ๋งเลยไหมล่ะครับ สวยเลย และดูบึกบึนแข็งแรงกว่าเดิมนะครับ และเป็นโลหะด้วยเนาะ แล้วก็อุดส้นไปนะครับ <laughs> แจ๋วเลย ก็ถือว่าเป็นงานแต่งเริ่มต้นอีกอย่างหนึ่งนะครับ แล้วเดี๋ยวโปรเจกต์ต่อไปนะครับ ก็คือที่บอกไกมันแข็งนะครับ ไกมันลึกเนาะ เดี๋ยวจะเปลี่ยนไกแต่งนะครับ สั่งมาแล้ว เดี๋ยวรอก่อน เดี๋ยวมาถึงก็จะทำให้เพื่อนดูเนาะ เดี๋ยวค่อยรับชมกันตอนโอกาสต่อไปนะครับสำหรับคลิปนี้ก็เลยมาเล่ามาแชร์เผื่อใครมีตัวนี้อยากจะทำจะได้ไปหามาทำดูนะครับสำหรับคลิปนี้เล็กน้อยไว้อยู่กับเพื่อนบ้าง ผิดพลาดกันนั้นทีนี้ด้วย ขอบคุณทุกท่านนะครับที่รับชม สวัสดีครับ